มาต่อกันด้วย dumbbell fly นะคะ dumbbell fly จะคล้ายๆกับ dumbbell press เมื่อกี้เลยก็คือนอนราบกับพื้น เปิดหน้าอก เก็บหน้าท้อง แล้วก็หลังล่างติดกับพื้นนะคะ ระหว่างที่เอามือลง หายใจเข้า ยกมือขึ้น หายใจออกนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้แรงเหวี่ยงในการ ยกดัมเบลขึ้นลงด้วยนะคะ เราจะค่อยๆโฟกัส ค่อยๆยก ค่อยๆลงนะคะ Dumbbell fly เป็นการเปิด หน้าอก ไปด้านข้างนะคะ อย่าลืมน้ำหนักไม่ต้องหนักมากนะคะ เก็บหน้าท้องหลังล่างติดกับพื้น เปิดหน้าอกหรือแอนหน้าอกขึ้น ด้วยนะคะ Dumbbell fly คือ เราจะเปิดหน้าอกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกดัมเบลขึ้น เราจะก็ค่อยๆโฟกัสนะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เปิดหน้าอกไว้ตลอดเวลานะคะ ค่อยๆโฟกัสที่หน้าอก ตอนที่ เอาดัมเบลขึ้นอย่างนี้ อย่าลืมบีบหน้าอกด้วยนะคะ อย่าลืมเราจะไม่เหวี่ยง ดัมเบลขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าอกเรานะคะ ค่อยๆขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงแบบนี้เลย นับหนึ่ง นับสอง บีบหน้าอกด้วย อย่าลืมนะคะ แค่นี้เลยค่ะ